แม้อิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยใช่ไหมคะกับการคืนประโยชน์ให้กับสังคมของชาวฮาร์เลย์เดวิสันเรามาปิดท้ายกันที่ช่วงของตาม้าตาเรือกันบ้างค่ะซึ่งช่วงนี้เป็นเรื่องราวของความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์นั่นเองนะคะเราพาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวกจะสนุกแค่ไหนจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงของตาม้าตาเรือค่ะ
ช่วงตาม้าตาเรือ สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตามมาตาเรือครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่งาน Honda Sport Day ครับ เป็นกิจกรรมที่เราจะมุ่งเน้นเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวก ไปตามต่างจังหวัดหัวเมืองต่างๆ ซึ่งเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกิจกรรมตรงนั้น เยาวชนที่ชื่นชอบในการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์เขาจะมีการอบรมเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ เพื่อเป็นก้าวแรกของการเป็นนักแข่งมืออาชีพ และก็มุ่งเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก โดยข้างหลังครับ ตอนนี้ กิจกรรมสนุกสนานมากมาย เพราะว่าเขาให้บรรดาเพื่อนๆพี่ๆชาวขอนแก่นทั้งหมดครับเข้าร่วมกิจกรรมกันในการแข่งแรลลี่ด้วย เป็นยังไงนั้นตามหนุ่มเข้ามาชมไปในงาน Honda Sport Day ตอนนี้หนุ่มยืนอยู่ที่หน้าบูธกิจกรรมของงาน Honda Sport Day ครับ หลังจากที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเมืองขอนแก่นครับขบวนแรลลี่คาราวานครับมาลงทะเบียนกันที่ภายในงานแล้ว ข้างหลังหนุ่มครับเป็นบูธกิจกรรมของผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ไปดูครับเขาจะมีเรื่องของการเล่นเกม แจกของรางวัล และแทรกเนื้อหาสาระความรู้เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนยังไง ตามหนุ่มมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักชื่อหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นุกนะคะ วันนี้มาเป็นผู้เข้าร่วมประกวดกิจกรรม Miss Honda Sport Day ค่ะ
และคราวนี้อยากจะบอกว่าเราจะเป็นกระบอกเสียงยังไงให้กับท่านผู้ชมกับเรื่องของความปลอดภัยที่เมืองขอนแก่นนี้ครับ
ค่ะ ก็นุกอยากจะบอกนะคะ ที่นุกเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้คือนุกได้รับประโยชน์มากมายจากกิจกรรมนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ทุกคนเปิดไฟใส่หมวก นั่นก็คือการเคารพกฎกติกาของจราจรนะคะอาอยากให้ทุกคนได้ทำตามกฎตรงนี้ เพราะว่าถ้าท่านเปิดไฟใส่หมวกแค่นี้ก็ถือว่าช่วยให้ตัวท่านปลอดภัยขึ้นหนึ่งระดับแล้วค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับน้องนุ๊กขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีเรื่องของกิจกรรมอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งรถก่อนที่จะแข่งเขามีการอบรมสำหรับมือใหม่และมืออาชีพที่เข้ามาแข่งในนี้ครับแล้วก็เรื่องของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่เข้ามามีการตรวจสภาพเช็ครถให้ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมีการลองรถคือ test ride ของมอเตอร์ไซค์ Honda ครับทุกประเภทแล้วก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นเรื่องเป็นราวของความปลอดภัยบนท้องถนน
ขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการท่านกำธรถาวรศักดิ์สิทธิ์อีกสักครั้งนะครับ ที่มาเป็นประธานในวันนี้
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน เปิดงาน Honda Sport Day สองพันสิบสี่ สนามที่สองในวันนี้
เป็นยังไงบ้างครับกับกิจกรรมรณรงค์ของ Honda Sport Day ครับ
อ๋อก็กิจกรรมวันนี้ก็อยู่มาทั้งวันนะคะ ก็ไม่ไม่น่าเบื่อค่ะ ก็มีการพูดถึงความปลอดภัย การขับขับรถใส่หมวก หรือว่าเปิดไฟ ลองมาดูค่ะ ชมตื่นตาตื่นใจไม่เคยดูค่ะ
สนามหน้าเตรียมเจอกันวันนี้ผม ไปก่อน
และทั้งหมดนี้คือสาระความรู้ความบันเทิงที่เรานำมาฝากในเรื่องของโลกยานยนต์ในวันนี้นะคะ กับรายการ Around the Wheel ค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ และขอบคุณสถานที่สวยๆ ค่ะกับช็อปอะไรไทยแลนด์เลียบด่วนรามอินทรานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ